อ่ะมาดูฮะครม.เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีการอนุมัติในเรื่องของการจัดหายาโควิดครับเพื่อหน่วยบริการสุขภาพทุกระดับ
ครับ อืม ครับ
3 เดือนด้วยกันตั้งแต่กรกฎาคมจนถึงกันยายนครับมาดูรายละเอียดครับ ทางคณะรัฐมนตรีครับเห็นชอบโครงการจัดหายารักษาผู้ป่วยโควิดนะครับ ระยะเวลาดำเนินงาน 3 เดือนด้วยกันกรอบวงเงินอยู่ที่ประมาณ 3,995 ล้านบาทนะครับเศษแบ่งเป็นสำหรับซื้อยาและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์เป็นของใหม่นะครับ
ครับ
มีทั้งฟาวิมีทั้งโมนูนะครับเฉลี่ยแล้ว 27 ล้านเม็ดต่อเดือนนะครับ
อืม
แล้วก็ สำหรับมีการแบ่ง ชำระที่ค้างชำระไว้ก่อนคือก่อนหน้านี้ก็มีซื้อมาแล้วแต่ไม่ใช่ว่าจ่ายเขาครบไง
บางส่วนครับ รออนุมัติงบประมาณ
ใช่ใช่เพราะมันเป็นงวดงวดไงแต่ของเราเอาไปใช้ประโยชน์ก่อน
ครับ อ่า
นะฮะ ตอนนี้ครับโครงการจัดหายารักษาผู้ป่วยโควิดนะครับและวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์สำหรับเตรียมความพร้อมในการรับมือและป้องกันโควิดดูแลรักษาผู้ติดเชื้อเนี่ย นะครับก็ถือว่าจะให้ไปยังหน่วยบริการสุขภาพเนี่ยทุกระดับเลยครับไม่ต้องกังวล
ครับ อืม
แล้วล่าสุดรู้สึกว่าเขาก็จะอนุมัติให้ทางคลินิกเนี่ยสามารถที่จะใช้ยาพวกนี้ได้แล้วนะทางอย.รู้สึกจะประกาศมาแต่
กำลังดำเนินการอยู่
นะฮะ
นะครับ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นทิศทางที่ดีเพราะว่าบางคนเขาก็อาจจะไม่สะดวกไปโรงพยาบาลอาจจะเป็นทางเลือกที่จะไปคลินิกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใกล้บ้าน
อะไรอย่างเงี้ย
ครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือการจ่ายยา โควิดไม่ว่าจะเป็นฟาวิจะเป็นโมนูหรือว่ายาใดๆเนี่ยก็ต้องอยู่ที่
ครับ
ดุลพินิจของคุณหมอนะเพราะว่าเขาต้องดูสุขภาพพื้นฐานเรา
ของแพทย์ ใช่ใช่ ครับ
ดูอาการเราด้วย
ใช่เพราะว่า
ไม่ได้จ่ายยาให้เหมือนกันทุกคน
ทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ฟาวิอาจจะไม่ได้โมนูก็ได้
ใช่ ครับ
เพราะอย่างที่บางคนอ่ะถ้าฉีด3 เข็มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปติดโควิด
อืม อืม
อาการอาจจะไม่เยอะอาจจะได้เป็นยาพื้นฐาน
ทั่วไป
หรืออาจจะได้เป็นพวกสมุนไพรอะไรมาก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่อาการแต่ละคน
ใช่ ใช่
อายุอีกมันมีองค์ประกอบเยอะนะอย่างที่ทราบกันดีอยู่
หลายอย่าง ครับ
ทั้งเรื่องอายุเรื่องวัย
อืม
และเรื่องสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าบางทีเขาต้องดูว่าสุขภาพคุณเนี่ยถ้าเกิดได้ยาฟาวิหรือยาโมนูไปมันจะส่งผลกระทบในระยะยาวหรือเปล่า
อือฮะ อืม
ควรจะให้ยาตัวไหนดีกว่า
ใช่มันมีหลาย
อะไรประมาณนี้
องค์ประกอบ
อ่า
แล้วที่บอกว่าที่จะลงไปที่คลินิกเนี่ยคือแพทย์ก็ต้องสั่งนะไม่ใช่ว่าไปคลินิกไปขอซื้อมันก็ไม่ได้เหมือนกัน
ใช่
ก็ต้องผ่านการวินิจฉัยของแพทย์อีกเหมือนกัน
มันก็จะเป็นอันตรายทั้งในระยะสั้นและระยะยาวนะครับก็ย้ำนะครับว่า
อืม ครับ
ถ้าเป็นพวก ยาพารานะหรือฟ้าทลายโจรเนี่ยอันเนี้ยถ้าท่านมีอาการเนี่ยท่านหาซื้อเองได้แต่ว่าต้องเป็น
ครับ อ่า
แหล่งที่ได้รับใบอนุญาตถูกต้อง แต่ถ้าเกิดเป็นยาฟาวิเป็นยาโมนูเนี่ย
อืม ครับ
แล้วมีการขายกันทางออนไลน์ซึ่งจริงๆเป็นความผิดนะเพราะว่า
ใช่
ยากลุ่มนี้ต้องจ่ายโดยแพทย์
ใช่
ท่านอย่าไปซื้อเด็ดขาด
ครับ
เพราะว่าท่านซื้อมาหนึ่งอาจจะเป็นของปลอม
อ่าฮะ
หรือว่าสองอาจจะเป็นของจริงที่มีการเล็ดลอดมาแต่
อ่า
ส่งผลกระทบต่อร่างกายท่านในด้านอื่น
ใช่
อันนี้ยิ่งหนักอันนี้อาจจะหนักกว่าโควิดอีก
ใช่
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอย่างดีเลย
เพราะอย่างที่บอกไงเพราะเราก็ไม่รู้เลยว่าเอ้ยว่าอาการเราอย่างเงี้ยมันสมควรที่จะต้องถึงขนาดต้องไปกินฟาวีหรือเปล่า
ประมาณไหน ใช่
เออบางทีอาจจะไม่จำเป็นต้องถึงขนาดนั้นก็ได้
ครับ ใช่